รู้รักภาษาไทย
ตอนผมขาวเป็นดอกเลา
วันนี้ฉันไปเล่นแถวปากซอยเจอห่านมันวิ่งเข้ามาทำท่าจะจิกฉัน
เจ้าของห่านผมขาวๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้าผมขาวขาวขาวเหมือนอะไรนะ
เขาเรียกว่าขาวเหมือนดอกเลา
ใช่ใช่ผมขาวเหมือนดอกเลาทำไมเขาพูดว่าผมขาวเหมือนดอกเลาล่ะดอกเลาเป็นยังไงอะจ๊ะ
ดอกเลาก็คือดอกของต้นเลาเธอเคยเห็นต้นเลาไหมเขาว่าเป็นไม้ล้มลุกฉันเคยเห็นขึ้นเป็นแถวริมทาง
ดอกเลาสีขาวขาวเหมือนผมคนแก่หรือจ๊ะ
ใช่ดอกเลาสีขาวเขาจึงเอามาเปรียบกับผมคนแก่ที่มีสีขาวว่าผมขาวเป็นดอกเลาถ้าผมเริ่มขาวไม่เรียกว่าผมขาวเหมือนดอกเลาผมขาวเหมือนดอกเลาคือขาวทั้งศีรษะมีดำแซมบ้าง
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย